สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือชาวลัคนาราศีมีน ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเอง ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณแนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณได้เลยนั่นเองนะคะ เราจะมาดูว่าเรื่องราวความรักของคุณคุณชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเช่นไร จะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานจะเป็นพลังงานแบบนี้ไล่เรียงกันแทบจะทุกคลิปเลยนั่นเอง มาดูซิว่าคนมีคู่เรื่องราวของคุณเป็นเช่นไร Two of Coins ค่ะ Two of Cups อืม Wheel of Fortune Queen of Coins และ Two of Wands ค่ะ อืม มันเป็นพลังงานที่ดีนะ อืม ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณสองคนก็มีพลังงานที่ดีนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่ดีที่มีความมั่นคงกันนะคะ มีความรัก มีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้ในพีเรียดนี้นะ มันบ่งชี้ได้ว่าชาวราศีมีนเนี่ยคิดกำลังที่จะมองหาช่องทางอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ๆ หรืออาจจะคุณอาจจะทำกับคนรักและคู่ครองก็เป็นได้นะคะ มีในเรื่องของ โอกาสอะไรใหม่ๆที่จะวนเวียนเข้ามา ซึ่งมันดูน่าสนใจ มันก็เลยทำให้คุณอยากที่จะ ลงมือทำนะคะ ซึ่งในการลงมือทำของคุณครั้งนี้ คุณอาจจะไม่กล้าพอที่จะทำเพียงคนเดียว เพราะว่าอาจจะมีปัญหามาจากในเรื่องของปัจจัยการเงิน บางทีคุณอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะร่วมมือกับคู่ของคุณก็เป็นได้ในการ สร้างสรรค์งานตรงนี้ให้มันมีความมั่นคงเกิดขึ้น พลังงานของคุณโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะ ในเรื่องราวของความรัก เอามาดูแล้วเรื่องของ ความรู้สึก คนรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ Four of Cups ค่ะ Ace of Pentacles Three of Swords Ace of Pentacles และ Seven of Pentacles นะคะ อืม ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะ มันมีการเริ่มต้นเกิดขึ้น ซึ่งในการเริ่มต้นนี้นะ ซึ่งมองว่าคุณคุณชาวราศีมีนอาจจะดึงเอาเพื่อนฝูงเข้ามาก็เป็นได้ เข้ามา ลงทุนหรือมาร่วมมือกันนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตกับ คนรักและคู่ครองนะคะ มันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าขัดอกขัดใจกับอะไรบางอย่าง แต่มันมีการเริ่มต้นที่มันอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้นักนะคะนะคะ แล้วก็มีในการในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่มันเป็นเงินเก่าเงินเก็บเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้น งานตรงนี้นะคะ พลังงานมันโชว์มาว่าเขามีความรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจ ไม่ค่อยไว้วางใจว่านะคะ สถานการณ์ในอนาคตจะจะดีหรือไม่ มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น เขาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทุ่มเถียงทะเลาะเบาะแว้งกับตัวคุณคุณชาวราศีมีนนะคะ แต่ดูแล้วมันก็เป็นการทะเลาะเพื่อที่จะ อ่า เพื่อที่จะ เพื่อที่จะปรามไว้ก่อน หรือเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนกับติงให้คิดไว้ก่อนว่าในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเกิดความเสียหายขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ย มันหมายถึงการเงินที่สูญเสียไป แล้วก็ความมั่นคงที่สะสมไว้มันสั่นคลอนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะต้องค่อนข้างที่ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ เอามาดูพลังงานความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไรนะ Three of Wands ค่ะ Ace of Pentacles Two of Wands ค่ะ Three of Cups อืม และ Five of Pentacles อืม นะคะ ในเรื่องราวของความรัก ถ้าเกิดว่าคุณสองคนทำอะไรร่วมกัน ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ดูจากหน้าไพ่และสถานการณ์ มันบ่งชี้ว่ามันจะมีบุคคลที่สามเข้ามาร่วมมือด้วย นะคะ เข้ามาทำ ด้วย ทำงานด้วย หรือเข้ามาดิวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่ใช่การตัดสินใจของคุณทั้งคู่ มันน่าจะมีการตัดสินใจของใครอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาแทนที่ ซึ่งในอนาคตนะคะ มันก็อาจจะเกิดคอนฟลิกต์กัน แล้วเกิดความขัดแย้ง หรือการเงินอะไรบางอย่างที่มันอาจจะ ตกลงกันแบบไม่ลงตัวเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้นะคะ เพราะดูจากสถานการณ์หน้าไพ่แล้วเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณทำร่วมกัน สาม คน แต่ถ้าทำกัน สอง คน ปัญหามันก็จะลดน้อยลงไป ก็จะไม่ได้เกิดขึ้นแบบหนักหน่วงเท่าที่ควรนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ Angel Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรอีกในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ Honeymoon การดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ร่วมกัน ช่วงเวลาแห่งความสุข และ Keep an open mind ให้เก็บรักษาแล้วก็เปิดใจในการพูดคุยกันกับคนรักนะคะ ความคาดหวังต่างๆ engagement การมั่นหมาย และ heart to heart conversation ใช้ใจคุยกัน สุดท้าย flirt นะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ของไพ่นางฟ้า มันบ่งชี้ว่าถ้าคุณสองคนมีเวลาอยู่ใกล้ชิดกัน ถ้าเกิดมีปัญหาในแง่ของการ การงานนะคะ หรือการลงทุนอะไรต่างๆที่คิดจะทำร่วมกัน ถ้ามีปัญหาให้ให้ฉากหลบออกมาแล้วคุยกันอยู่สองคน หาเวลาไปต่างถิ่นต่างที่นะคะ ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันใหม่ แล้วก็เปิดใจคุยกันนะคะ เปิดใจคุยกันถึง ข้อควรระวังข้อดีและข้อเสียของ การที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างร่วมกัน และมีคนอื่นเข้ามา เป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คิดว่าคู่ของคุณเข้าใจ แต่บางทีแล้วมันอาจจะต้องกังวลไว้ก่อนล่วงหน้า เพราะว่าบางครั้งเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดแบบไม่คาดคิด หรือการทะเลาะเบาะแว้งกันในภายภาคหน้าอะไรประมาณนี้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จะต้องกังวลหรือต้องระวัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดดีแล้วว่าเออยังไงมันต้องดึงเงินจากคนอื่นเข้ามาร่วมด้วย เพื่อที่จะทำให้การเริ่มต้นของคุณนั้นเป็นไปอย่างมั่นคงนะคะ ก็พยายาม เขาเรียกว่าสื่อสารกับคนรักคู่ครองให้เข้าใจ แล้วก็หาทางป้องกันไม่ว่าจะเป็น step ที่หนึ่ง step ที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่า step ที่หนึ่งไม่ work อ่ะ step ที่สองเป็นอย่างไรให้วางแผนสำรองเอาไว้นะคะ คิดว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะคะ จากที่คาดการณ์นะ มันก็อาจจะตกลงกันได้ถ้าเป็นลักษณะของอ่าเรื่องของการเงินที่ทะเลาะกันก่อน คุยกันก่อน เคลียร์กันก่อนนะคะ เรื่องราวความขัดแย้งแบบรุนแรงมันก็จะ soft ลง ก็จะไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ อยู่ที่ว่าคุณสองคนกับคนรักและคู่ครองเนี่ยนะคะ ต้องเปิดใจคุยกันและเคลียร์กันนะคะ ถึงคนภายนอกจะทะเลาะกันมีปัญหากันกับคุณไม่เป็นไร แต่ขอให้คู่ของคุณต้องไม่ทะเลาะซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้ความรักเติบโตยืนยาวไปได้ทั้งคู่ ขอเพียงจับมือฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไว้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมีนกันแล้ว มาดูสิว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเช่นไรนะคะ Six of Swords ค่ะ Ten of Pentacles Nine of Swords Three of Cups และ Five of Wands พลังงานบ่งชี้ว่านะคะ มันน่าจะมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจกัน อืมนะคะ มีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามา มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเหนื่อยหนักนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ย คุณก็จะเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าคอยช่วยเหลือเกื้อกูล หรือคอย support ทางด้านของชีวิตความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วคุณก็พบว่านะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทให้ไปเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นคุณที่เหนื่อยแต่เพียงผู้เดียว เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่ได้ซึมซับกับความพยายามของคุณเท่าที่ควร มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกที่จะอารมณ์ขึ้น และบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปะทะอารมณ์กันก็ได้กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามมีสติให้มาก ใจเย็นให้มาก จะทำอะไร จะคิดอะไร จะพูดอะไร หรือจะตอบโต้อะไร ต้องเป็นไปอย่าง เขาเรียกว่าใช้สติซ้อนสติอะนะคะ ให้มีความหนักแน่นทางด้านของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ซึ่งมองแล้วเนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยบางครั้งเนี่ยที่คุณทะเลาะกันหรือที่คุณมีปัญหากัน มันก็เป็นไปด้วยเรื่องของคนอื่นและเรื่องความน้อยอกน้อยใจของตัวคุณเป็นหลักนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่าแล้วตัวเขาเป็นเช่นไร Ten of Wands ค่ะ Page of Wands Queen of Coins King of Wands และ King of Cups โอ้อ่ะจะไม่ให้คุณน้อยรู้สึกน้อยอกน้อยใจได้ยังไง เพราะว่าดูเหมือนว่านะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ย เขาเป็นคนของสังคมอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ใครๆก็เรียกหาแต่เขา ใครๆก็จะโฟกัสเข้ามาหาเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนกับว่าณสถานการณ์เขาโชว์มาว่าเขาต้องแบกรับเอาปัญหาของคนอื่นๆเข้าไว้เต็มสองบ่า รวมไปถึงการได้เป็นที่ปรึกษาของคนรอบๆข้างนะคะ ยกเว้นที่ปรึกษาในด้านของความรู้สึกของตัวคุณนะคะ คนอื่นๆนี่ก็คือพยายามที่จะพุ่งเข้ามาหาเขา เพราะดูแล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าใจถึงพึ่งได้ เอ่อ อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็จะต้องเข้าไปวุ่นวายกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งดูแล้วน่าจะเน้นหนักไปทางด้านของรุ่นพี่เจ้านายหัวหน้า หรือคนที่เขาใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยดูเหมือนว่าในพีเรียดเนี้ยนะคะ คู่คนคนคบคนคุยของชาวราศีมีนเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยกับการที่จะต้องประสานความเข้าใจของใครหลายๆคน นะคะ มันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีมีนเนี่ยเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ก็เพราะไอ้บุคคลที่สามต่างๆที่มันโผล่เข้ามาเนี่ย จริงๆมันมีทั้งสาม สี่ ห้าด้วยนะคะ มีผู้คนมากมายที่เข้ามาวุ่นวายกับเขาในพีเรียดเนี้ยมาก มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยบางครั้งก็อารมณ์ขึ้นของขึ้น แล้วก็เกิดการปะทะ ทางคำพูดกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยได้ง่าย อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ King of Cups ค่ะ Ace of Swords Knight of Swords Ace of Cups และ Page of Wands แต่ดูแล้วเนี่ยสถานการณ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ บางทีการที่เขาไปโฟกัสกับคนอื่นๆ แล้วไม่ไปโฟกัสกับคุณ เขาก็ไม่ค่อยที่คอยมาจ้ำจี้จ้ำไชความเป็นตัวคุณเท่าไหร่ ทำให้คุณมีอิสระในความคิดหรือมีอิสระในเรื่องของการจะไปไหนมาไหนกับใครก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆ หรือ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ มันจะคลี่คลายได้หลังจาก ช่วง ครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะ ทุกอย่างก็จะเริ่มกลับมาเริ่มต้นได้ดียิ่งขึ้น อยู่ที่ว่าตัวคุณนั่นแหละว่าจะอารมณ์ขึ้นจุดติดได้ ง่ายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางที การกระทำของเขาบางอย่างมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ไปบ้างนั่นเอง แต่เดี๋ยวประมาณสักครึ่งเดือนนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เลยวันวาเลนไทน์ไปแล้ว ทุกอย่างมันก็จะ มีความสดชื่นมากขึ้นในสถานะของคนคบคนคุยกันนะคะ น่าจะมีเวลาให้แก่กันและกันได้อย่างดียิ่งขึ้น Let your friends help you นะคะ บางทีอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยมาเป็นกาวใจหรือมาเป็นตัวกลางนะคะ ในการที่จะประสานความเข้าใจระหว่างคุณกับคนที่คุณคุยอยู่ To love นะคะ First ความรักจะดีขึ้นได้ถ้ามีการเขาเรียกว่าเห็นว่า กันและกันเป็นของใหม่อยู่เสมอ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ มีการ จีบกันทำให้เกิดความรู้สึกกระชุ่มกระชวยอะไรประมาณนี้ บางทีอาจจะต้อง อ่า ให้เพื่อนนะคะ เป็น เป็น เป็นตัวกลาง เป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือไม่บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของ อ่า การไปเที่ยวเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์มันกระชับมากขึ้น แน่นแฟ้นมากขึ้นนั่นเอง บางทีแล้วบางทีถ้าเขาห่างหายไปหรือเขาวุ่นวายกับคนอื่น ก็ไม่ใช่อะไรมาก มันเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การงานเขาเกี่ยวกับความเชื่อของเขาอะไรบางอย่างที่มันเป็นปัจจัยดึงให้เขาเนี่ยนะคะ ห่างคุณออกมา แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีหรือมีความสัมพันธ์ภายในใจที่ดีกับตัวคุณอยู่ เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจไปบ้างที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นๆหรือคนอื่นๆรอบข้างเขายกเว้นคนที่คุณคนที่เขากำลังคุยอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้คุณน้อยอกน้อยใจไปบ้าง เพราะฉะนั้นดึงสติเข้ามานะคะ ถือว่ามันยังไม่มีอะไรที่เป็นน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ในพีเรียดนี้นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าถึงเขาไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติก คุณหวานได้คุณโรแมนติกได้เพื่อสร้างแรงดึงดูด จูงใจเขาให้เข้ามาอยู่กับคุณนะคะ อย่าให้ บุคคลที่สามหรือคนรอบข้างเขาดึงความสนใจเขาไปจากคุณได้ มันก็จะทำให้ความรักครั้งนี้มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันกลับคืนมาอีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Four of Cups ค่ะ Nine of Swords Temperance Two of Pentacles และ King of Pentacles อืม เรื่องของความรักที่ยังไม่คงไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะ คุณคุณชาวราศีมีนนะคะ มันก็ถามว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบปะเจอเจอไหมกับผู้คนที่ ที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้ มันบ่งชี้ว่าคุณได้พบเจอเจอคนหลากหลายนะ แต่ว่ามันก็ยัง ยังดูนิ่งๆอยู่ ยังไม่มีใครที่จะดึงใจคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณสนอกสนใจเขาอะ คุณก็ยังคงมีสภาวะที่เขาเรียกว่า เออ คุยก็ได้ ถ้าไม่คุยก็ไม่เป็นไร อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเนี่ย แรงดึงดูดยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มันบ่งชี้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณยังไม่ค่อยพึงพอใจนะคะ ในด้านของความรัก ในด้านของอารมณ์และความโรแมนติกนะคะ แล้วก็อารมณ์คุณก็จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ชอบคนสไตล์นี้ พรุ่งนี้จะอาจจะชอบคนอีกสไตล์หนึ่งก็เป็นได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มาดูซิว่ามันมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ Seven of Pentacles ค่ะ Knight of Cups Six of Cups Chariot และ โอ้ เด็กถือดาบนั่นเองนะคะ มี มีคนเข้ามาโฟกัสเข้ามา ให้ความสนอกสนใจคุณนะคะ แล้วก็ดูแล้วมันเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก เคยเจอเจอ หรือเคยมีปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วยนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยรู้สึกกับเขามากสักเท่าไหร่ก็ได้ แต่ดูแล้วเหมือนกับตัวคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณเนี่ย เขาเคยรู้สึกกับคุณ รู้สึกดีกับคุณ แล้วบางทีห่างหายกันไป แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ความรู้สึกดีนั้นมันยังคงยึดติดอยู่ เพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีมีน บางครั้งก็ถูก ก็มองข้ามเขาไปนะคะ มันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณยังมีความรู้สึกว่าเขายังสงวนทีท่า เขายังไม่ได้แบบว่าเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งคุณคุณชาวราศีมีนเองก็อาจจะต้องวางฟอร์ม ก็ยังไม่ค่อยที่จะมั่นใจในการที่จะแบบว่าเปิดใจนะคะ เพราะว่าตัวของคนที่โฟกัสคุณเข้ามาณขณะนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ มีความหยิ่งในตัวเอง มีความนิ่งในตัวเองนะคะ แต่ สังเกตได้อย่างหนึ่งว่านะคะ ความรู้สึกภายในเนี่ยมันเริ่มอ่อนไหวนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเจอและเคยเคยมีปฏิสัมพันธ์กับคุณมาแล้วชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วบางทีห่างหายออกไปแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ ซึ่งบางทีการกลับมาของเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้กลับมาอย่างที่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อุ๊ย in love คุณนะ อะไรประมาณนี้ แต่บางครั้งก็อาจจะเป็นลักษณะของการพูดจาอะไรที่ ค่อนข้างที่จะมีการปะทะกันนะคะ ปะทะทางคำพูด ปะทะทางอารมณ์กันอยู่มาบ้าง แต่ทุกครั้งที่เขาได้ปะทะอารมณ์ หรือความคิดกับคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกแฮปปี้และมีความสุขนะ มันทำให้เขาสนุกในการที่จะคบที่จะคุย แต่คุณบางทีอาจจะรำคาญก็เป็นได้ นะคะ ว่าไอ้รำคาญว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมาหาเรื่องทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะ The Fool King of Cups Oh Ace of Wands หนึ่งถ้วย <laughs> สุดท้ายเป็นราชินีดาบค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคุณ มันมีแนวโน้มที่จะพัฒนา มีการเริ่มต้น อาจจะเจอ เจอกันหรือเริ่มงานด้วยกัน หรือเป็นลักษณะของการเดินทางไปไหนสักแห่งหนึ่ง หรือได้ทำอะไรร่วมกัน โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่เขาเรียกผลักดันชี้แนะอะไรประมาณนี้ มันก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพันกันนะคะ ซึ่งคุณคุณชาวราศีมีนเองก็อาจจะบางครั้งก็อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้ตั้งหลัก เออ ไม่ได้ตั้งหลักถึงความรักครั้งนี้ที่มันจะเข้ามาโดยที่ไม่ได้คาดคิด เพราะไอ้ความรู้สึกนี้มันไม่ได้ก่อตัวขึ้นจากทางคุณ แต่มันก่อตัวขึ้นจากคนที่เข้ามาโฟกัสคุณ แล้วรู้สึกดีกับคุณ แล้วพยายามที่จะหาเวลาที่จะอยู่ใกล้คุณอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนา มันมีเกณฑ์ที่จะต่อยอดไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นคบไว้ได้ไม่เสียหายไม่เสียเปรียบนะ มาดูซิว่าไพ่ Romance Angel จะตอบอะไรอีกนะ Worth waiting for มันคุ้มค่าที่จะรอนะ Deception <laughs> ความรู้สึกภายในที่ยังปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะคะ ภายใต้หน้ากากอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าการกระทำอีกอย่างหนึ่ง แต่ความรู้สึกภายในเป็นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นได้ Codependency อาจจะค่อยแล้วก็จะค่อยๆเสพติดซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนะคะ Free yourself ปล่อยให้ใจตัวเองเป็นอิสระ และก็ reconciliation someone from your past is returning to your life ก็คือใครบางคนจากอดีตได้ return กลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วการกลับมาครั้งนี้มันคุ้มค่าที่คุณจะรอคอย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรบางอย่างซุกซ่อนอยู่ในใจ เขาอาจจะแสดงออกด้วยท่าทีที่เรียบนิ่งเฉย ไม่พูดความรู้สึกภายในใจ แต่ภายในใจนี้มันมีความรัก มีความหวังดี มีความปรารถนาดีที่จะมามอบให้กับคุณ มีความโรแมนติกที่อยากจะมามอบให้กับคุณนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เขาก็ค่อนข้างระวังตัวและก็รักตัวเองไม่ใช่น้อย เพราะเขากลัวว่าอาอาจจะเสียความรู้สึกหรืออาจจะผิดหวังอะไรประมาณนี้ เพราะนั้นความสัมพันธ์นี้ take time ใช้ระยะเวลาต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันจะค่อยๆเผยความรู้สึกดีๆ ให้คุณได้รู้สึกได้คุณได้สัมผัส แล้วถึงเวลานั้นเมื่อความรักสุกงอม หรือความรู้สึกสุกงอมเต็มที่ถามตรงๆเลยว่ารู้สึกกันเช่นไร จะไปต่อไหม ถ้าไปต่อจับมือกันเดินไปอย่าง ค่อยเป็นค่อยไป สถานการณ์ความรักมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสดนะคะ ก็หวังว่าคงจะมีข่าวดีได้เลื่อนสถานะในไม่ช้านะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ฝากกด subscribe ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ